ครับขอต้อนรับเข้าสู่โลกนครแห่งความฝันครับ มาดูศึกพรีเมียร์ลีกครับ
Derby Day. Rarely quiet,
ศึก
never ever dull.
แมงเมือง เซตเตอร์ ครับ
It's John Champion and Jim Beglin alongside me here at Old Trafford.
มาดูคู่ระหว่าง แมนยูเจอกับ แมนซิตี้ครับ
Yeah, thanks, John. What a brilliant atmosphere we've got in this stadium today. I mean, both sets of players must be really looking forward to this, as we are.
แมนยูมาใน ชุดสีแดงนะ ครับแมนซิตี้มาในชุดสีฟ้า
So many trophies between them. So many stellar names on the pitch at the same time.
เอามาดูชื่อรายชื่อผู้เล่นทั้งสองทีมนะครับ เอาละฮะมาดูครับวันนี้ครับว่า
And the lineups for today.
จะเป็นแมนยูหรือแมนซิตี้ที่จะเป็นผู้คว้าชัยมาครองนะครับ แมนซิตี้เป็นฝ่ายเยือนครับเริ่มเกมแมนยูเขี่ยบอลครับ
Away we go then.
เริ่มเกม แมนยูวันนี้แม็กไกว
This is very pleasing on the eye.
อาจจะ ไม่ลงครับเพราะว่ามีอาการ
Maguire.
ฟิต
Bailly.
ยังไม่เต็มที่ แต่ก็
Wan-Bissaka.
It's on for him. Plays this forward.
ยังได้ลงครับ
Pogba.
เอาคราวนี้บอลอยู่ที่บล็อกบาร์ครับบล็อกบาร์พาบอลขึ้นมาเจอเสียบ
Shaw.
บอลอยู่ที่ลูกชอลูกชอกลับไปที่แรฟฟอร์ดแรฟฟอร์ดแรฟฟอร์ดพาบอลเลี้ยงเข้ามาตัดเข้ามาในยังไม่ส่งให้กรีนวูด
Greenwood.
กรีนวูดลากบอลออกมามั่ง
Picked it off.
เสียบอลให้แมนดี้
Listen, holding on to the ball like that is great, but they've got to produce more urgency here.
แมนซิตี้เปิดขึ้น มา เป้าหมายอยู่ที่ อาเกโร
Now they've got to get behind it again.
ว่าบาตัดบอลได้แต่ว่าบอลยังโดนถึงแมน ซิตี้
Got it.
แม็กไวว่าไงอาเกโรลากบอลไปยิงแม่
Aguero.
ครับ
He just took too long there.
เกือบไปแล้วครับแมนยูเจอ ทักทายโดย
Yeah, he just gave the defence too much time to regroup.
แมนซิตี้อาเกโรครับทักทายมาแล้วลูก
In the end, he was forced into rushing it.
ลูกแรกครับเกือบตรงกรอบซะแล้วครับเกือบไปแล้วครับแมนยูครับ เป็นการทักทายบอกแมนยูว่าอย่าประมาทนะครับ
Bailly. Wan-Bissaka.
คือบอลมาที่วิสก้ามาที่กรีนบูธ
Greenwood.
Looking to thread it through.
ชยาวบอลขึ้นมาเปิดไหมเปิดไหมเอาสโตนตัดบอลได้
Well, he didn't have much on there.
ที่โรวี่ โรวี่เปิดไว้เด
I thought he had to go it alone.
บอย
De Bruyne.
บอยมาได้ต้นเมนดี้เอาอยู่ที่เมนดี้มา
Mendy.
Wants to get this forward.
มาสเตอริงสเตอริงบอลขึ้นมา
Sterling.
ลงมาฝั่งซ้าย ลากเข้าไปในลากเข้ามา ตัดบอลได้หรือเปล่า
Shoots here.
แม่เกือบไปแล้วครับ
Saved by the crossbar.
บอลอยู่ที่มาเลสอ่าแล้วฟอ ร์ดเอาบอลมา
No, that's not going to make it.
ได้โฉบบอลมาได้ เอากลับมาที่พอ พอตัดมาที่โฟโนเฟร์นันเดสเฟร์นันเดสเปิด
Bruno Fernandes.
He's got in,
เร็วมาที่บ็อกบาร์
and now the counter-attack.
เปิดมาที่มาติยามาติยาตัดไป
He plays it through.
ไม่ถึง แรฟฟอร์ด
Got it.
แมนซิตี้ เอาครับอาเจโร่ฉกบอลมาได้เจอกับแบ็กกอย
Could be a chance now.
แบ็กกอย ไปยี่ขวางทางวางไว้
Now through to Aguero.
อาเกโร่ เรียบร้อย ครับอาเกโร่
It's led to a goal. It's one goal to nil.
แม่ครับอาเกโร่ครับใช้ลูกที่ฉับฉวยขึ้นมา ปิดฉากเรียบร้อยนะครับ
You put that down to good finishing or to poor defending.
แมนซิตี้ ขึ้นนำหนึ่ง ประตูต่อศูนย์
Look, you can only exploit the space if the pass is good enough.
แน่ครับ
And in that instance, he was instinctive and quick,
รู้สึกว่ากองหลัง แมนยูจะมี ปัญหาสื่อสารกันไม่
and it did the damage.
ค่อยจะรู้เรื่องครับแม่ลูกนี้ครับ เอาละครับแมนซิตี้ ขึ้นนำ แมนยู
They get us underway at one nil.
หนึ่งประตูต่อ ศูนย์ดูครับมาดูกันครับว่า
Oh, look, it's lovely having a player with such ability in your side.
แมนยู
He's always capable of coming up with something important, and he's done it again.
จะกลับ ทวงตีเสมอได้หรือเปล่า กลับคืนเข้าสู่เกมได้ไหมอันนี้บอลอยู่ที่ลูกชอ ลูกชอเปิด
They really need to start looking for some space.
ไป
The chances aren't going to come if they keep playing like this.
แรฟฟอร์ด แรฟฟอร์ดบูโน่ ล้ำหน้าไปครับแม่มาสิครับ
There's the whistle and the flag's up.
ลูกนี้ล้ำหน้าครับ
Just caught offside there.
เปิดบอลขึ้นมาซิตี้ ที่อาเกโร
Aguero on the ball.
มาที่เดอะบอยโรดี้
Rodri. Rodri.
โรดี้ บากบาตัดได้ นาเลสนาเลส เจอกับ ลูกชอ นาเลส บายี่ตัดบอลมาได้ส่งให้กินรุด
Greenwood.
หมด เวลาครึ่งแรกครับ
The referee blows his whistle to draw the first half to a close.
มาติดตามครับ
Listen, before you score, you've got to create some chances.
มาติดตามชมเกมครึ่งที่ครึ่งสองครับ
This has really been a poor effort.
Just the one goal separates them then.
ครึ่งสองครับ ลงสนามที่ เรียบร้อย
It's one nil.
แมนซิตี้เขี่ยบอล
Here we go with the second half.
มาดูครับว่าแมนยูจะมีทีเด็ดอะไรไหม ทีเด็ดอะไรไหมตอนนี้บอลอยู่ที่สเตอร์ลิง ฟาวไหมไม่ฟาวครับไม่ฟาวบอลอยู่ที่ นี่ กรรมการกลับ มา
The whistle's gone and the assistant referee's got his flag up.
ให้เป็นเช็คล้ำหน้าครับ อาเกโร่
Just caught offside there.
บอลมาที่เดชาเปิดบอลมา บายี่
Bailly.
บายี่ได้บอลส่งมา ฟานเดเบก
Van der Beek.
ฟานเดเบกบล็อกบาร์
Pogba.
บล็อกบาร์มาที่แรดฟอร์ด แรดฟอร์ด บล็อกบาร์ เข้าในมาที่มาชิยาวมาชิยาวจ่ายยาวติด
No, it's been cut out.
ลูรี่ได้บอล ได้บอลแล้วควบยาวขึ้นมามาให้
Great chance for the counter.
ฉลับมาบายี่ได้บอล แม็กไกว
Shaw.
ชอขึ้นมา แล้วฟอดแล้วฟอดมาให้เฟอร์นันเดสวิ่งตามทางไปเอาเลยได้
Rashford. Martial.
บอล
It's come through to him.
บล็อกบาร์บล็อกบาร์ให้จีน วุฒจีนวุฒ
There's a shooting opportunity here.
ยิงติด แม่ลูกนี้ติดครับโอ้
Oh, that was such a good chance.
โหประตู
It was great played by the defence there, and it's out for a throw-in.
แม่ ครับ ตีประตูเหนียวมากครับโยนไหมไม่โยนครับลากเข้ามาชอชอให้เฟอร์นันเดส
He decides to shoot.
ยิงโอ้โหปัดออกไปได้ครับ ติด เซฟ
The keeper always the favourite there.
Great contact, but he just made it too easy for the keeper by going down the middle.
แม่ ลูกนี้ติดเซฟได้ยังไงครับ ประตูยืนดีมากครับประตู บล็อกบาร์จะได้เตะมุมเข้าไปครับ
He sends it in.
ลูกนี้โอ้โห
A header this time.
แม็กไว เทคมงชนคานครับน่าเสียดายมากครับลูก
And he hit the bar.
นี้น่าจะตีเสมอ
Well, he almost did everything right there. He was denied by the crossbar, but should have scored for me.
อ้าว ผ่านไปหกสิบสี่นาที แมนซิตี้ ยัง
João Cancelo.
นำแมนยูอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์
Makes the interception.
แมนยูตัดบอลได้
Rashford.
บอลที่ลูกชอ ลูกชอ เปิดไปบล็อกบาร์ลูกชอมาตั้งบอลใหม่ที่ไบยี่
Bailly.
ไบยี่ ไบยี่แบ็กไกว
Maguire.
ตั้งบอลที่แม็กไกวมาที่ลูกชอ
Shaw.
ลูกชอเห็นช่องเปิดยาวขึ้นมาให้มาชิยาวมายาวตบเข้ามาอะไรให้บูโน่บูโน่วียิงเรียบร้อยครับลูกนี้
It's an opportunity. Goal!
บูโน่ครับ
A moment of significance for Manchester United.
บูโน่เฟอร์นันเด ส แน่ครับบูโน่ทำได้ครับตาม ตีเสมอให้แมนยู
Great goal, that. Great team goal, in fact.
กลับเข้าสู่เกม
Yeah, this is a lovely brand of football we're watching.
ลูกนี้สวยมากครับ
They're playing with flair and enterprise, and there's a real cutting edge to their attack.
บูโน่ บูโน่เป็นนักเตะที่ยิงได้ยิง ไกลดีอยู่แล้วนะครับบูโน่ ถ้าวันไหนเขาฟิตๆนี่ไม่ต้องห่วงนะครับบูโน่เฟอร์นันเดสไว้ใจได้เลยครับลูกยิงไกล แบบนี้ก็เคยเห็นมาแล้วครับอยู่ที่สปอร์ติ้งลิสบอนครับอยู่ที่ทีมเก่าของเขา เห็นมาบ่อยมากครับมาอยู่แมนยูนี่บูโน่เล่นดีมากครับ
The game restarts with the scores level again.
เอามาครับ ตอนนี้แมนยูเข้าสู่
Yeah, in a game like this, every chance is vital, but they're back on level terms.
เกม ได้ แล้วนะครับ โดยลูกตามตีเสมอโดยบูโน่เฟอร์นันเดส อ่าตอนนี้บอลอยู่ที่โรรี่โรรี่
Rodri.
อ่าติดแม็กไกวแม็
No, it was cut out.
กไกว ฟาวไหมครับ อ่า ซิตี้ฟาวครับ
And that is a yellow card. I think he knew it was coming too as soon as he went in for the tackle.
ใบ เหลืองครับ ใบเหลืองแรกของเกมนี้
Put him under pressure now.
ครับ
You just can't go round diving in for challenges like that.
Pogba.
บอกว่า
Shaw.
ชอ
Wants to get this forward.
มาที่คาวินี่
Here is Cavani.
คาวินี่ส่งให้
Daniel James.
เจม
He's attacking down the flank.
โอ้ แมนยูได้เปลี่ยนตัวครับ
Possibility here for a cross.
คือเอากรีนวูดออกส่งเจมลงมาครับ ส่งกลางมาที่บูโน่บูโน่
Now the chance.
แรฟฟอร์ด
Play surges forward.
แรฟฟอร์ด นี่
That'll be a corner.
ตัดข้างไปครับ เตะมุมโดยบ็อกบา
Ball in. Shooting chance!
โอ้โหลูกนี้ครับ
That's probably caused a few sighs.
แดเนียลเจมส์ครับทำไปได้ไงครับ ครับบอลเปิดขึ้นมาจาก ฝั่งแมนซิตี้ บอลอยู่ที่วานเดอร์เบกวานเดอร์เบก ให้คาวินี่คาวินี่เปิดออกมาให้แล้วฟอร์ด
Plays this forward.
Rashford.
แมททองมีพื้นที่ เลี้ยงขึ้นมากราบ ซ้าย
Well, what on earth is he supposed to do?
ไปไม่ได้เข้าในให้คาวินี่คาวินี่เปิดให้คูโน่ติด
Cavani.
Fernandinho.
เฟอร์นันเดส
Good footwork, creating the counter-attack.
ติดโฟนันโฟดินโต โฟนันดิโย
Van der Beek.
บอลอยู่ที่เฟอร์นันเดส บูโน่เฟอร์นันเดสให้บ็อกบา
Pogba. Shaw.
ทันไหมครับตอนนี้
Rashford.
หมดเวลากี่นาทีอันนี้ แน่
Fernandinho.
หมดเวลาครับ
There we have it. The match is all over. Honours even then between these two sides.
แมนยู แมนซิตี้เสมอกัน
Neither team able to come up with the winner.
ไปคนละหนึ่งประตูครับ ทำ อะไรกันไม่ได้ครับ
But I don't think the two managers will be too displeased with the result here.
แบ่งกันไปคนละแต้ม ครับ
What a good game that was.
มาดูสถิติ
Each team gave as good as it got, and it served up a bit of everything, really.
ครับ
That's my kind of football.
Man of the Match คือลุคชอได้ Man of the Match ครับ วันนี้
So, thank you, Jim, as we bid you farewell from this afternoon's broadcast.
สถิติ ครับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่ นัดหน้าครับนะครับ